นี่ผาหัวสิงนะครับ นี่ผาหัวสิงที่ทุกคนรู้จักนี่ นี่ห้องพัก ยอดดอยภูทับเบิก ไปเดินทาง โอ้นี่เป็นหมู่บ้านชาวบ้านเลยในวิถีชีวิตชาวบ้านจริงๆนะครับ ตรงนี้ จากลานจอดรถข้างล่างก็เอาเรื่องนะครับ <laughs> เดินขึ้นไป นี่ก็มองเห็นทางชันๆก็ พอแล้วดูดู สถูปเจดีย์ วัดป่าภูทับเบิก ใหญ่มาก จริงๆแล้วเป็นศาลานะครับแต่ทำเป็นทรงเจดีย์ขึ้นสูงจริงๆแล้วเป็นศาลา นี่พระนอน
Así que dale pum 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 pum, le vuelvo a mi sazón, son, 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 son. Yo empiezo con mi bom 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 bom. Pero tu golpe te da el go, tú me llamas.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bigbike Story นะครับตอนนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปเที่ยววัดทับเบิกนะครับวัดป่าภูทับเบิกนะครับก็เอาเข้าใจง่ายๆเลยวัดป่าภูทับเบิกที่บรรยากาศวิวหมอกสามร้อยหกสิบองศานะฮะก็ใครที่มาเที่ยวภูทับเบิกก็อย่าลืมไปทำบุญนะครับช่วยกันหาทำนุบำรุง ศาสนสถานนะครับได้บุญด้วยได้เที่ยวด้วยนะครับ วัดป่าภูทับเบิก นี่ห้องพักนะครับห้องพักใหม่เลยใหม่ๆซิงๆยังไม่มีใครเคยอยู่นะครับ มีแต่คน <laughs> นี่ก็เปิดเพิ่งเปิดเพิ่งเปิดมีคนมาอยู่แล้วแหละผมหยอกเฉยๆนี่ผาหัวสิงนะครับ นี่ผาหัวสิงที่ทุกคนรู้จักนี่ นี่ห้องพัก ยอดดอยภูทับเบิก ไปเดินทาง อันนี้ก็มาสองคันสี่คนนะครับ พาแฟนมาเที่ยวครั้งแรกนะครับขี่มอเตอร์ไซค์มาภูทับเบิก ทางยังชัน <laughs> ไม่ได้ตั้งใจขึ้นมานะตรงนี้ตอนแรก แต่ว่ามันเลี้ยวไม่ทัน ซัดมายาวๆเลยบู๊ขึ้นมามันไหลขึ้นมาบนนี้ บรรยากาศดีจริง โอ้โอ้โอ้ย ลงแบบนี้สักกิโลหนึ่งในเมื่อยตาย น้ำหนักทิ้งแขนหมดเลย <laughs> ก็ไม่ถือว่าสูงเท่าไหร่นะครับ ไม่ถือว่าไกลเท่าไหร่ กำลังดี พอได้ออกกำลังกายหน่อย โอเค อ่ะ แล้วเราจะพาไปเที่ยวนะครับ อ่า ในหมู่บ้านทับเบิก เราไปทำบุญไหว้พระที่ วัดภูทับเบิกนะครับ วัดป่าภูทับเบิกไปกัน อันนี้เวลาบ่ายสามโมงนะ แดดเปรี้ยงเลยตอนนี้ แต่ว่าอากาศเย็นแหละ น่าอยู่ประมาณยี่สิบกว่าองศา ผมไม่รู้นะ ไม่รู้ดูอุณหภูมิยังไง ดู intake แอร์เหรอ กดดูไม่เป็น <laughs> มาภูทับเบิกก็อย่าลืมชิมไวน์นะครับ ก็ถือว่าเป็น เรียกว่า เครื่องดื่มที่น่าลิ้มลองแล้วกันนะฮะ แนะนำเลย เข้าไปตามร้านค้านะฮะ ด้านซ้ายมือที่กำลังจะถึงนะฮะ ก่อนเข้าหมู่บ้านภูทับเบิกหอวัดอุณหภูมิจะมีร้านค้าขายไวน์นะฮะ ผมแนะนำเลยเข้าไปนะครับ เดินเข้าไปทีละร้านนะฮะ แล้วก็ชิมให้ครบทุกรสชาตินะฮะ อ่า พอครบรสชาติแล้วก็ไปอีกร้านหนึ่งนะฮะแล้วก็ชิมไม่ครบ <laughs> ผมให้ไม่เกินสามร้าน <laughs> ไม่ได้ไปไหนหรอกเมา <laughs> หยอกหยอกนะครับ หยอกหยอก ก็ชิมแล้วก็ซื้ออุดหนุนช่วยชาวบ้านนะฮะ ก็ที่เขาทำมาค้าขาย ผมพูดหยอกเฉยๆนะ เดี๋ยวทำจริงนะ <laughs> เดี๋ยวชาวบ้านเจ๊งนะฮะ เขาจะเอาไวน์เนี่ยมาให้เราชิมทุกรสชาติเลยนะฮะ ซื้อไม่ซื้อไม่เป็นไรครับ เราก็ไปชิม อ่า ถูกใจก็ซื้อ ไม่ถูกใจก็ผ่านนะครับ แต่ว่าถ้าชิมเยอะๆแล้วไม่ถูกใจนี่ก็มองค้อนเลยนะครับ พ่อค้า <laughs> อ่า นี่นะครับ แถบร้านค้า วันนี้วันอาทิตย์ตอนบ่ายก็จะเงียบๆหน่อยนะครับ เพราะว่านักท่องเที่ยวเริ่มกลับกันหมดแล้วนะครับ พรุ่งนี้ก็ทำงานตามปกติ นะครับ มีแต่คนบ้าอย่างผมนะครับ ที่มาตอนวันอาทิตย์กับวันจันทร์ ก็ ว่างนะครับว่างว่างเวลานี้ก็จะมาเวลานี้นะครับข้อข้อดีก็คือคนไม่เยอะนะครับ ไม่แออัดเท่าไหร่ หอพักก็ราคาถูก แล้วก็อยากพักที่ไหนพักได้เลยนะฮะเพราะ คนหนีกลับบ้านหมดแล้วส่วนมากจะว่างนะครับมาพักที่ไหนก็ได้ เราจะพักที่ไหนก็ได้บอกเลย วันนั้นคืนวันอาทิตย์เนี่ย พักที่ไหนก็ได้ อะไรไอ้กระโจมที่ว่าคานติดกันอยู่ตรงไหนนะ <laughs> ที่ว่าขย่มตั้งแต่ <laughs> สองทุ่มยันตีหนึ่งอะไร <laughs> ที่ใน ติ๊กต็อก กำลังดัง <laughs> ที่นี่โอ้โหเต็มเลย ที่พักเพียบ คนก็เริ่มเงียบแล้วครับ คนเริ่มเดินทางกลับหมดแล้ว บรรยากาศดีนะฮะวันนี้ เพิ่งจะเริ่มหนาวได้ไม่กี่วันนี้เอง วันนี้เป็นวันที่สิบเก้า พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ เพิ่งหนาวได้วันสองวันครับ มาถูกช่วงมาก ก่อนหน้านี้ฝนตกโอ้โห บอกเลยนะใครมาโดนใครมาโดนฝนนี่ซวยมาก คือมันมันไม่น่าเที่ยวนะครับถ้าฝนตกมันอะไรมันจะยุ่งยากไปหมด ขี่มอเตอร์ไซค์นี่ยิ่งอุปสรรคเยอะเลยนะฮะถ้ามันฝนตกเนี่ย เดี๋ยวหาร้านกาแฟบรรยากาศดีๆนั่งชมวิวนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราไปทำบุญที่วัดกันเดี๋ยวไปดูวิวบรรยากาศที่วัดป่าภูทับเบิกนะครับ เดี๋ยว ฮะ ที่เขามากางเต็นท์ โอ้ยถนน อ๋อ นั่นไงเจอแล้ว เจดี เดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศนะเพื่อนๆ <laughs> ปกติถนนเส้นนี้รถติดนะครับ รถเยอะมาก ถ้าเป็นวันเสาร์ อันนี้เงียบละ ที่พักก็เงียบละ นักท่องเที่ยวก็จะอยู่ ศุกร์เย็นเสาร์เย็น อาทิตย์เย็นก็กลับ แต่ว่าทาง เอาเรื่องกันนะครับทางเนี่ย ฝั่งนี้คนไม่ค่อยนิยมเท่าไหร่ เพราะว่ามันมองไม่เห็นวิวนะครับ เป็นภูเขา ใหญ่ตั้งบัง ราคาก็น่าจะถูก กว่าฝั่งด้านขวานะครับ ด้านซ้ายราคาจะถูกกว่าฝั่งด้านขวา เพราะว่าด้านขวาจะเห็นวิวทิวทัศน์ที่ ตัวเองจำได้ไหมสมัยก่อนที่เรามาครั้งแรกอะ ที่ ที่ที่เรามาครั้งแรกอะเมฆเต็มตรงนี้เลยจำได้ไหม นี่แหละ ที่ขี่รถเก๋งมาแต่ก่อน โอ้ยไปละเบิดไปไกลละ นี่มันต้องแบบนี้ สายป่าเนี่ยขึ้นมาภูทับเบิกเนี่ยคล่องเลย ถนนแบบนี้ ซี อาร์ เอฟ มาขี่สปอร์ตขึ้นนี่โอ้โหเหนื่อย รถทางเรียบมาขี่บนเขานะทางขรุขระด้วยนะโอ้โห เอาเรื่องเลย เอาเรื่องเลยแหละ นี่ก็ครั้งที่สี่นะครับที่ผมมาภูทับเบิก ก็ไม่เคยขึ้นมาบน วัดตรงนี้เลยนะครับ ไม่รู้จักนะครับ อันนี้ มีเพื่อนแนะนำมาครับให้มา แล้วก็มาทำบุญครับ เคยมาครั้งหนึ่ง มากลับรถตรงนี้แหละ <laughs> เพราะว่ามันขี่มาแล้วมันดูแบบวังเวงนะครับ ไม่รู้ว่าข้างในข้างในนี้มีอะไรบ้าง คิดว่าน่าจะเป็นหมู่บ้านนั่นแหละน่าจะมีชุมชนชาวบ้านอยู่นะครับถ้ามีวัดต้องมีชุมชนอยู่ อ่า มาละนี่ไงอ๋อนี่เป็น เป็นหมู่บ้านของชาวบ้านที่นี่นะครับ เป็นคนท้องถิ่นนะครับ จะไม่ค่อยมี ที่พัก นะฮะก็จะเป็นที่อยู่ของชาวบ้านเลย เป็นวิถีชีวิตชาวบ้าน แท้ๆเลยนะฮะ นี่ขี่ เอ ที วี ก็เหมาะนะครับบนเขาอย่างเงี้ย โคตรเท่อะ สบายเลยอย่างเงี้ย เอาไปลุยป่าลุยเขานี่ เข้าทางเขาเลยแหละ เอ ที วี อะ โอ้คันหนึ่งเท่าไหร่นะ ถ้าขี่อย่างนี้มาจากชลบุรีเป็นไงไม่รู้ <laughs> ขึ้นเขาได้อยู่แต่ว่าทางตรงไม่น่าจะได้หรอก เพราะว่ามันสี่ล้อแล้วขี่เร็วไม่ได้เป็นภาระถนนเปล่า อึ๊บอึ๊บ อ๋อ โอ้นี่เป็นหมู่บ้านชาวบ้านเลยในวิถีชีวิตชาวบ้านจริงๆนะครับ ตรงนี้ ไม่มี อะไรอะ รีสอร์ทเรียกอะไรวะ <laughs> ไม่มีที่พัก ของนักท่องเที่ยวเลยนะครับ มีแต่บ้านชาวบ้าน นี่อยู่กันแบบ ชาวบ้านเลย รถไถ โอ้ยมีขยะด้วยเด้อ มีถังขยะด้วยแสดงว่ามีรถเก็บขยะนะนี่บนนี้ มีรถเก็บขยะด้วย นี่ยังกับเขตเทศบาลนี่เห็นไหม โอ้โห หมู่บ้านใหญ่อะเนี่ย นี่ดูหน้าตา คนพื้นถิ่นเขาจะแบบเหมือน ชาวเขาชาวดอยนะครับ จะเป็นแบบ ตาชั้นเดียวนะครับ สังเกตได้ง่ายเลย ชาวท้องถิ่นกับ นักท่องเที่ยวนะครับ เด็กๆก็จะ ตา ตาตี่แล้วก็ผิวขาวหน้าตาน่ารักนะครับ แต่ถ้าเด็กผู้หญิงนี่จะแต่งตัวแบบ ชุดชาวเขาเหมือนชาวเขาเผ่าม้งอะไรเงี้ยครับ ผมไม่รู้นะชุดอะไรผมเรียกผมผม เคยเห็นแต่ผมคุ้นเคยแบบนี้นะครับ แล้วก็แก้มแดงๆ <laughs> น่ารักเลยแหละ โอ้หมู่บ้านใหญ่เลยไม่ใช่เล็กๆนะเนี่ยข้างในเนี่ยอยู่กันเป็นชุมชนใหญ่เลยแหละ ก็ว่ามีถังขยะให้ด้วย โอ้หลายร้อยหลังคานะเนี่ย โอ้โหสายลุย อู้ เด็กน้อยอุ๊บ ใช่ไหมเนี่ยน่าจะใช่แหละก็เห็นรถเขาลงมาทางนี้ อ่ะ ทางขึ้นวัดป่าภูทับเบิก เห็นคนแนะนำมาบอก บรรยากาศดีวิวสวยสามร้อยหกสิบองศามองเห็นวิวรอบด้านนะครับจุดนี้ ไปไหนล่ะ หากันไม่เจอ บังต้นไผ่ <laughs> ถามป้าป้าบอก ไม่ทันสังเกต โอเค จอดรถนะครับ เดี๋ยวเดินขึ้นไปบูวิวข้างบน จากลานจอดรถข้างล่างก็เอาเรื่องนะครับ <laughs> เดินขึ้นไป นี่ก็มองเห็นทางชันๆก็ พอแล้วดูดู เดินขึ้นมาครึ่งทาง โน่น
ผมแม่ลงมาแล้วสิบรอบ
ทางขึ้นเจดีย์ หอบแดก ผมสัตว์จากตุ่มนั่น เออ
เขารูปเอาวะ
ฮะ
เขารูปเอา
เอาดิ
อือ
ลูกให้มันดัง ลูกไปเลยได้ยินเสียงเคาะไปอยู่
สถูปเจดีย์ วัดป่าภูทับเบิก ที่มองเห็นมาตั้งแต่ไกลๆนะตอนขึ้นเขา คล้องเงินคล้องทองสักทีละ นี่คล้องทอง คล้องเงิน คือที่ประดิษฐาน พระ ปางอย่างปางนอนเดียว <laughs> ใหญ่มาก จริงๆแล้วเป็นศาลานะครับแต่ทำเป็นทรงเจดีย์ขึ้นสูงจริงๆแล้วเป็นศาลา นี่พระนอน สีทองอร่าม อันนี้กำลังก่อสร้างนะครับถ้าสร้างเสร็จน่าจะ สวยงามนะครับน่าจะอีกหลายปีอยู่ แล้วก็อาศัย เงินทำบุญนะครับที่นักท่องเที่ยวมาแวะทำบุญแล้วก็จะได้ สร้างศาสนสถานเป็น ศาลาสถูป ของวัด ป่าภูทับเบิกนะครับก็เรียนเชิญนักท่องเที่ยวนะครับทุกคน ทำบุญกันเยอะๆนะครับ โอเคครับก็ทำบุญไหว้พระเรียบร้อยนะครับก็บนนี้เป็น ถ้ามองมาจากไกลๆก็จะเป็นเจดีย์สถูปสถูปเจดีย์ที่สูงตั้งตระหง่านอยู่บนภูทับเบิกนะครับจะมองเห็นตั้งแต่ขาขึ้นแล้วแล้วก็ มาทำบุญไหว้พระกันเยอะๆนะครับก็จะได้มี ยอดเงินบริจาคสร้างศาสนสถานช่วยกันนะครับตอนนี้พระ มีสิ่งให้ก่อสร้างตั้งเยอะเลยนะครับก็เรียนเชิญพี่น้อง biker เอฟ ซี ท่านผู้ชมทุกคนนะฮะก็นี้ผมพามาดูบรรยากาศนะครับก็ด้านในแล้วก็บนสถูปเจดีย์ของ ยอดวัดป่าภูทับเบิกนะครับโอเคหากใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจช่อง Bigbike Story ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมเคโต้ขอลาเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ